มาครับเป่าเค้กก่อนกลับไทยครับผม จัดวันเกิดก่อน <laughs> ให้แม่เพิ่นครับ เด้อพี่น้องเอ้ย เป่าเค้กแล้วก็สิเก็บของขึ้นรถครับผมเนาะ น้องก็เฮ็ดงานอยู่พี่น้อง หน้าบ่ได้ อยู่ได้แต่แย่กับลูกอยู่นี่นะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เป่าครับเป่า
วันเกิดล่วงหน้าครับ เดินทางปลอดภัยครับว่าซื้อตั๋วให้นำครับว่า นะครับ
ใหญ่ของ
ขัน
ไปมา
ขันของก็ซื้อ ขันของแล้วก็ซื้อตั๋วให้นำมาดิ สิตามไป
โอ้ย หลานน้อยกับพ่อใหญ่กับซื้อมาแล้ว หลานน้อยพ่อใหญ่กับซื้อมาแล้ว
เดี๋ยวมาเก็บกระเป๋าขึ้นรถครับ ว่าสิเอา 94 แล้วดิ 40 เอาเก่าลงครับ ขุนสาโทพี่น้อง สาโทเฮ็ดมื้อนั้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สาธุ สาธุ กินบ่ได้ครับมื้อนี้ ขับรถไปสนามบิน ขับรถก็ 2 ชั่วโมงพี่น้อง กว่าสิฮอดสนามบิน เปิดไฟติล่ะ บรรยากาศ ก็สิไปกับอ้ายเพิ่นนี่นะครับ สองคน ไปพอมีหมู่นั่งกลับ ตี 2 นี่ก็สิออกไปแล้วพี่น้อง ไปถึงพุ้นก็ประมาณให้มันถึงตี 4 กว่า ตี 4 ครับ พ่อแม่เพิ่นกลับ 3 เดือนพี่น้อง ไปเบิ่งพ่อใหญ่ลาวนำ ลาวก็เฒ่านำนะ เพิ่นก็เปลี่ยนกันครับ เปลี่ยนกันกลับ ทางนี้สนามไก่บ่ทันเปิด คือสิบ่ได้กลับครับ คือสิบ่ทันกลับ เพราะว่าสนามไก่มันบ่เปิดก็เลยบ่อยากกลับ ตีไก่บ่ได้พี่น้อง สนามไก่บ่ถืกกฎหมายเลยบ่อยากกลับ ครับ เดี๋ยวไปเอากระเป๋าขึ้นแล้ว กำลังไฮบี้อีกอยู่พี่น้อง ไฮบี้ เดี๋ยวพาไป ทางนี้ก็ลองไฮบี้ กล้องบี้อีกเทื่อสองครับ แล้วก็มาไฮ
ดี
ดูห้องจีโน่สกปรกมากเลยเว้ย อีผู้ว่าอยู่ในสกปรก เหรียญทอง เหรียญเงิน เออ ทางนี้เป็นหนูครับ นี่ครับกระเป๋า เดี๋ยวสิมาเอากระเป๋าขึ้นรถครับผม